สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมในรูปแบบนี้ค่ะ และเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของลูกปัดสีเงินในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขานะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมกันเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของริบบิ้น เหรียญ กรรไกร กาวร้อน คีมจับ แล้วก็ลูกปัดค่ะ ในส่วนของลูกปัดนะคะ ที่เห็นในคลิปปาเลือกใช้ขนาด 6 มิล หรือว่าเพื่อนๆจะใช้ขนาดไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของริบบิ้นปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นสีพาสเทลในรูปแบบนี้ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้แบบไหน สีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ แล้วก็ในส่วนของความยาวที่เราจะตัดนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ 30 นิ้ว จำนวน 4 เส้นค่ะ จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ เราไปเริ่มต้นการพับกันเลย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันจากระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 จะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 นำมาคล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามา จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นนะคะ ของแต่ละมุม มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัว ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา แล้วกดบีบตรงส่วนของมุมนี้ให้แน่น ต่อไปเส้นที่ 2 ทางด้านขวาค่ะ พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน กดบีบให้แน่น เส้นที่ 3 ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านล่าง และสุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเช่นเดิมทุกมุมค่ะ การทำในรูปแบบนี้นะคะ จะทำให้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราทำฐาน 8 ในรูปแบบนี้เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 4 เส้นโดยการหยิบเรียงเวียนไปทางด้านขวา เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบขึ้นมา 1 เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2นำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปนะคะริบบิ้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้เราจะวางลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไปแล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่ 4 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 4 เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่ 3 เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไปจากนั้น 3 เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่ 1 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเกี่ยวเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือเราจับเหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 2 ฝั่งซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 เพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 3 ทางด้านซ้ายมือที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้ว จากนั้นดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้น เส้นไหนหันถูกทาง แนวเส้นริบบิ้นจะโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ทุกๆเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทาง เราก็จับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการดึงเก็บค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำค่ะ และหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับเราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปในการทำเราจะหยิบวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3เหมือนเดิม เส้นที่3ทำแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่4ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่5ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบ5เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปเลยปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่3ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปพลิกกลับด้าน จากนั้นเพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ซึ่งตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในคลิปนี้ปาก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดค่ะ หยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะสอดครบทุกๆเส้นค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับวนขวาไปนะคะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมกลีบ เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้าย แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่เราทำ แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้ายมือ ยกปลายเส้นเบี่ยงสอดเข้าไปในรูปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่น เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดของเส้นต่อๆไปที่เราทำนะคะ และเส้นต่อไปในการทำเราก็หยิบแนวเส้นเรียงมาทำนะคะ ตรงทางด้านซ้าย ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนค่ะ จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วจับแนวเส้นวนคล้องทับเส้นที่ทำไปแล้ว จากนั้นประคองไว้นะคะ แล้วก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้ายที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณเช่นเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นที่เรียงซ้อนกันวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ และเส้นต่อไปในการทำก็หยิบเส้นทางด้านซ้ายมาทำในรูปแบบเดิม ลักษณะการบิดโค้งเส้นริบบิ้นเหมือนกันทุกๆเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ เราบิดแนวเส้นมาแล้วก็ยกปลายเข้าไปในห่วง แล้วก็สอดเข้าไป ตรงช่องทางด้านซ้ายที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เหมือนเดิม ทำแบบเดิมวนไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆจับแนวเส้นมาแล้วบิดได้แล้วไม่วนซ้อนแนวเส้นในรูปแบบนี้จะทำให้เวลาเราดึงเก็บมุมค่อนข้างที่จะดึงยาก แนวเส้นริบบิ้นจะยับและดูมุมไม่สวยค่ะ ค่อยๆเรียงวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เส้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆวนคล้องทับ ซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วเรื่อยๆค่ะ ช่องในการสอดก็จะวนรอบถัดกันไปด้านในทีละช่องละช่องนะคะ จนกว่าจะทำได้ครบทั้ง8ช่องเลย และเมื่อทำครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับ วิธีการดึงให้ง่ายนะคะ เราจะดึงแนวเส้นให้กระชับโดยการดึงเรียงวนไปทางด้านซ้ายค่ะ แนวเส้นก็จะลงล็อกกันพอดีเลยค่ะเนี่ยค่ะ ในรูปแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นเทคนิคส่วนตัวของปาเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้ค่ะ ดึงเก็บมุมแบบนี้ไปทีละนิดละหน่อยค่ะ จนกว่าจะได้ระยะมุมหรือว่าเกสรตรงกลางตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้มุมตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ หยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนขวาไปเลย และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนตรงนี้แล้วแต่ความถนัด วิธีการตัดให้ง่ายให้เพื่อนๆโน้มแนวเส้นไปทางด้านหน้าฝั่งขวาแบบนี้ จากนั้นนิ้วชี้ฝั่งซ้ายและนิ้วกลาง จับปลายเส้นที่เราจะตัดยกมุมให้สูงขึ้นเพียงแค่เบามือจากนั้นก็นำกรรไกรมาแนบติดชิดมุมตัดออกให้ชิดได้เลยค่ะ การทำในรูปแบบนี้ค่อนข้างจะทำให้เก็บมุมได้สวยค่ะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะได้ครบทุกเส้นเลยค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะตัดได้เนียนสวยมากๆ เนี่ยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และอีกหนึ่งขั้นตอนให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ปาก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายให้เพื่อนๆได้ดู เราก็หันแนวเส้น โทษทีค่ะ หันหน้าเหรียญนะคะ คว่ำลง จากนั้นนำเหรียญที่เราต้องการใส่ ในคลิปนี้สามารถใส่เหรียญได้ทุกๆขนาด โดยการหยอดเหรียญหรือว่าสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประดับตรงส่วนของลูกปัดตรงกึ่งกลาง เพื่อนๆก็นำลูกปัดมาเลย ในส่วนของลูกปัดจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบจะกี่มิลหรือว่าจะเป็นดอกไม้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เอาตามที่เราสะดวกเลย เมื่อได้ลูกปัดมาแล้วเราก็จะใช้ตัวช่วย ในส่วนของครีมจับครีมหนีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้เป็นแหนบ ทดแทนกันได้ เนี่ยค่ะ เราก็หนีบในรูปแบบนี้เลย จากนั้นก็นำกาวร้อนมาค่ะ เราก็ยิงกาวร้อนเข้าไปด้านใต้ค่ะ เสร็จแล้วนำชิ้นงานมานะคะ แล้วก็ประกอบเข้าไปตรงกึ่งกลางได้เลย ค่อยๆประคองให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบตูมในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ